เมฆ นรพล พายศรีนิล ว่าที่ผู้สมัครสสราชบุรีเขตหนึ่ง พรรคประชาชน อำเภอเมือง ยกเว้นตำบล อ่างทอง ดอนแร่ ห้วยไผ่ และน้ำพุ
ดาด้า สิรีธร ธนชัยศรี ว่าที่ผู้สมัครสสราชบุรีเขตสอง พรรคประชาชน อำเภอวัดเพลง อำเภอปากท่อ อำเภอบ้านคา อำเภอสวนผึ้ง และอำเภอเมือง เฉพาะตำบลอ่างทอง ดอนแร่ ห้วยไผ่ และน้ำพุ
ทนายฟาง ปัญชยาพร ศักดิ์ปฐมพานิชว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดราชบุรีเขตสามพรรคประชาชน อำเภอจอมบึงโพธาราม ยกเว้นตำบลบ้านคลอง บ้านสิงห์ ดอนทราย
สี่ ชยานันท์ กอจิตตวนิชว่าที่ผู้สมัครสสราชบุรีเขตสี่พรรคประชาชนอำเภอบ้านโป่ง
จิ จิราพร จิตมั่น ว่าที่ผู้สมัครสสราชบุรีเขตห้าพรรคประชาชน อำเภอดำเนินสะดวก อำเภอบางแพ อำเภอโพธาราม เฉพาะตำบลบ้านค้อง บ้านสิงห์ ดอนทราย
เราเอาจริง ราชบุรีเอาจริง เฮ้